ในระหว่างวันที่ 25-27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 นายกฤษฎากรแก้วกองนอก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้เรียน สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเรียกว่าดาวท้องถิ่น ณ โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านโพกลาง สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ในงานนี้ นายกฤษฎากรแก้วกองนอก ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศดาวท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของทางโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม และองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างยิ่ง